พ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านถ้าบอกกับหนูว่าพ่อรีบมาแม่บอกว่าแม่บอกว่า นะ เพลงพ่อกลับบ้านนะครับ เขาน่าจะแต่งเพลงเนาะ แต่งเพลงให้แมวหน่อยนะ อยากกลับบ้านใจจะขาดแล้วเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย แต่งให้มันหน่อย โอ้ย <coughs> ให้มันไปร้องเพลงนะครับเวลามันขับเฮาเนี่ยก็เปิดเพลงซิงเกิลมาอยากกลับบ้านใจจะขาดแล้วเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยครับเห็นอุ้งอิงเนี่ยมีข่าวบอกอุ้งอิงเตรียมห้องให้พ่อแล้วว่าอย่างนั้น อุ้งอิงบอกเตรียมห้องให้พ่อกลับบ้านแล้วค่ะว่าอย่างนั้น <laughs> ชาวเน็ตปรากฏชาวเน็ตไปแห่ทำภาพ โรงเย็นนะ ตู้เก็บศพ โอ้ชาวเน็ตก็ช่างไปสรรหาทำเนาะ นะครับก็ เนี่ยแหละฮะท่านผู้ชมครับ กลับอีกแล้วครับกลับบ้านอีกแล้วกลับบ้านอีกแล้ว เอาสมัยหน้านะ เลือกแอดมินเป็นสสหน่อยนะ เดี๋ยวแอดมินจะพามันกลับให้ นะ รำคาญเหลือเกิน นะครับรำคาญรำคาญ พูดอยู่นั่นแหละหลอกสาวกอยู่นั่นแหละ นะ มันกลับบ้านมันจะไปยากเย็นอะไรมันก็ซื้อเครื่องบินกลับมาก็แค่นั้นแหละ นะเดี๋ยวถ้าสมัยหน้าแอดมินได้เป็นสสนะ <coughs> แอดมินจะพาแอดมินจะบินไปที่ดูไบเลยแล้วก็ไปซื้อตั๋วให้มันเลย อ่ะแล้วก็ไปวางให้มันเลย บอกอ่ะเนี่ยกลับสินะเอาเงินเดือนสสอ่ะ นะแสนแสนแสนกว่าบาทอ่ะ นะซื้อตั๋วไปดูไบแล้วก็เอาไปให้แมวบอกแมวเอากลับมาเลย กลับมา โอ้ยประเทศนี้ยุ่งยากกับไอ้บ้านกลับบ้านกลับบ้านของไอ้แมวจริงๆ นะครับ สมัยหน้านะ หรือไม่งั้นก็เลือกอุ้งอิงเยอะๆครับให้มันแลนสไลด์เยอะๆจะได้พาพ่อกลับบ้านสักที สมใจมันสักที นะ เอาให้แบบแลนสไลด์แบบถล่มทลายไปเลยนะ จะได้พาพ่อกลับบ้านสักที นะครับอยากรู้เหมือนกันมึงจะกลับยังไงมึงจะกลับแบบไหน นะเอาให้มันไอเนี้ยเอาให้มันนิรโทษกรรมกันต่อภาคเฟส2นะครับดูที่มันจะทำสำเร็จไหม อยากรู้เหมือนกัน มึงจะทำกันสำเร็จไหม และอยากรู้เหมือนกันน้ำหน้าไอ้พวกคนรุ่นใหม่ทั้งหลายเนี่ยมึงจะทำหน้ากันยังไงวะ มึงจะทำหน้าแบบโอ้โหสุดยอดเลยนิรโทษกรรมแมวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าวะ ไอ้คนรุ่นใหม่แอดมินอยากจะเห็นน้ำหน้ามันมากๆเลยอะ ที่มันบอกเบื่อลุงแล้วลุงตู่8 ปีแล้วเนี่ย แอดมินอยากจะเห็นน้ำหน้าคนรุ่นใหม่เวลาได้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกอะนะแล้วมันมานิรโทษกรรมพ่อมันอะ อยากจะสมน้ำหน้าไอ้คนรุ่นใหม่อะนะ นี่ท้าเลยท้าเลย ท้าเลยนะคนรุ่นใหม่ทั้งหลาย เอาให้ถล่มทลายนะเอาให้สแลนสไลด์บึ้ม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 ไปเลยนะ เอาให้แบบระเบิดระเบ้อไปเลยนะ อยากจะเห็น ขอร้องล่ะ อันนี้เชียร์สนับสนุนเต็มที่เลยเดี๋ยวจะหาว่าประชดอีก นะอันนี้ไม่ได้ประชดอันนี้พูดเรื่องจริงพูดเรื่องจริงเลย นะไม่ต้องมาเลือกนะครับไม่ต้องมาเลือกเนี่ยลุงตู่ไม่ต้องมาเลือกเลย เอาอุ๊งอิ๊งเอาให้หมดนะครับมีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด อย่ายั้งอย่ายั้งเอาให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกให้ได้ โอเคไหม นะ อยากจะเห็นน้ำหน้า <laughs>
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ